สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำการตัดเล็บเต่ากันนะคะ เนื่องจากว่าน้องเล็บยาวคมมาก เวลาอุ้มแล้วเนี่ยเขาเอาเล็บมาจิกโดนมือเนี่ยเจ็บเหมือนโดนเข็มจิ้มเลยค่ะ ตอนแรกว่าจะใช้กรรไกรตัดเล็บน้องหมานะคะ แต่ว่าหาไม่เจอก็เลยใช้ตะไบไฟฟ้าแทนค่ะ เป็นตะไบสำหรับเหลาเล็บน้องหมาเช่นกัน อุปกรณ์นะคะ มีตะไบไฟฟ้าแล้วก็ผู้ช่วย1คนค่ะ ช่วยอุ้มน้องไว้น้องดิ้นเยอะมาก ทำให้ตัดง่ายขึ้นนะคะ ถ้ามีคนช่วยอุ้ม เวลาตัดนะคะ ก็เหมือนตัดเล็บคนเลยค่ะ อย่าตัดให้เข้าเนื้อลึกเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวจะเลือดไหลได้นะคะ จริงๆแค่เล็มช่วงปลายเล็บให้มันไม่คมก็พอค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งข้างนะคะ ลองเทียบกันดูสิ ข้างทู่ๆน่ารักมากเลยดูสิ ก่อนจะตัดสินใจตัดเล็บน้องเต่านะคะ หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเยอะมากเลยค่ะ บางคนก็ว่าไม่ควรตัดเล็บเต่า เพราะว่าเต่าต้องใช้ในการขุดดินนะคะ แต่บ้างก็ว่าควรตัดเล็บเพราะว่าถ้าเล็บยาวไปเนี่ยเวลาเดิน เล็บจะดันเข้าไปในเนื้อและอาจจะทำให้อักเสบได้ค่ะ ส่วนน้องเต่าตัวนี้ส่วนมากเลี้ยงในตู้แล้วก็เดินในบ้านค่ะ ก็เลยตัดสินใจตัดดีกว่า เพราะว่าเวลาอุ้มจะได้ไม่จิกมือเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยทั้ง4เท้าแล้วนะคะ เล็บน้องไม่คมแล้วค่ะ น้องเต่าเอาเท้ามาดันมือตอนนี้ไม่รู้สึกเจ็บแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เคยเจ็บเพราะว่าโดนเล็บน้องเต่าเนี่ย ก็อย่าลืมเล็มเล็บให้น้องเต่าบ้างนะคะ เวลาอุ้มจะได้ไม่เจ็บค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันนะคะ ยังมีเรื่องราวของสัตว์อีกมากมายที่อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ยังไงอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ